สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยวันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ บ้านสวนแปลงเกษตรนะครับหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับสวยๆแปลงตรงนี้นะครับ แปลงตรงนี้มีเนื้อที่อยู่ที่5 ไร่ 3 งานนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลแก่งคล้ออำเภอแก่งคล้อจังหวัดชัยภูมินะครับก็ตอนนี้เราได้ทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งมอบงานเรียบร้อยนะครับก็จะพามาชมนะครับโมเดลตรงนี้นะครับ รูปแบบของแปลงตรงนี้นะครับเป็นเช่นไรนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียแนวทางในการขุดออกแบบบ้านสวนแปลงเกษตรสำหรับพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับถนนลาดยางนะครับถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากกับการทำเป็นบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับโปรเจกต์ตรงนี้อย่างว่าเลยนะครับอนาคตทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวร้านกาแฟนะครับแคมปิ้งหรือว่ารีสอร์ทได้เลยนะครับเราเลยออกแบบให้เข้ากับสภาพพื้นที่นะครับแล้วก็ต้นทุนของพื้นที่นะครับก็คือมีโอกาสที่จะทำเป็น ธุรกิจได้เลยตรงนี้นะครับเราเลยต้องขุดบ่อน้ำโมเดล ด้านหน้าตรงกลางและด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีบ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมพามาชมนะครับครับผมก็เดี๋ยวพามาชมนะครับในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าของพื้นที่นะครับ พื้นที่ด้านหน้าของพื้นที่นะครับเราได้ออกแบบพื้นที่เนี่ยนะครับมีพื้นที่โดยเฉลี่ยพื้นที่1ไร่นะเพื่อจะทำอะไรนะครับ1เลยเป็นพื้นที่ลานกิจกรรมที่จอดรถหรือว่าสามารถที่จะเปิดคาเฟ่นะครับตรงนี้ได้เพื่อให้ลูกค้าขับรถเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะนั่งรถเนี่ยเข้ามาจอดได้ง่ายแล้วก็เดินเข้าไป ซื้อกาแฟหรือว่าไปที่เราจะทำเป็นลานกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะขุดบ่อด้วยนะครับนี่บ่อน้ำโมเดลทรง free form พื้นที่โดยเฉลี่ย1งานนะครับเราจะขุดเป็นชั้นเป็น berm ลงไปแบบนี้นะครับมีคดเคี้ยวมีที่แคบที่ลึกที่ตื้นนะครับ เพื่อจะนำดินที่เราขุดจากบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถมตรงนี้ยกระดับให้สูงขึ้นนะครับโดยการไม่ต้องไปซื้อดินมาถมเยอะนะครับ แล้วก็มีโมเดลสวยๆนะครับ ตรงนี้คือเราสามารถที่จะทำ คาเฟ่ที่นั่งก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รับชมวิวสวยๆภูเขาตรงนี้นะนี่ นะฮะวิวสวยมากนะครับ ผ่านน้ำของเรา แล้วก็ผ่านโคกนะครับ ไปเห็นวิวเขาสวยๆนะครับ อันนี้คือโปรเจกต์ที่เจ้าของที่ต้องการนะ ก็คือมีวิวสวยๆกินกาแฟยามเย็นนะครับ หรือว่ายามเช้าก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นทุนที่ดีมากเลยนะครับ เป็นพื้นที่ติดถนนนะครับ เราเลยออกแบบพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างเลยนะครับ เพื่อจะต้อนรับลูกค้า เวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ย เราเห็นที่จอดรถกว้างๆนะครับ มีที่โล่งๆนะครับ วิวสวยๆแบบนี้เหมาะเลยนะครับ ที่จะทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ชั้นดินเดี๋ยวผมพูดถึงชั้นดินก่อนนะ ชั้นดินจะเป็นดินเหนียวไทม์นะครับ ข้างล่างลงไปประมาณสัก 4-5 เมตรเนี่ย จะเป็นหินดินดานนะครับ รถขุดไม่สามารถที่จะเจาะสะดือน้ำนะครับ หรือว่าทะลวงให้ทะลุหินตรงนี้ได้นะครับ แต่ข้อดีตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นพื้นที่อุ้มน้ำนะครับ แล้วก็น้ำใต้ดินดีมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเติมน้ำสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ มาเติมน้ำสามารถที่จะเก็บอยู่ได้เลยนะครับ โดยการไม่ซึมระเหยออกไปไหนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ ขุดแบบไหนบ่อน้ำก็จะอยู่แบบนั้น แล้วก็เป็นชั้นดินอุ้มน้ำด้วยนะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของพื้นที่กลางของพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพื้นที่ตรงนี้เลยนะ ก็คือเป็นพื้นที่บ่อน้ำรูปทรงหัวใจนะครับ บ่อน้ำรูปทรงหัวใจตรงนี้นะครับ มีพื้นที่โดยเฉลี่ยเกือบๆ1งานนะ ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่นะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ เราจะขุด slope หลังปุ้งกีนะครับ หรือว่าขุดให้มันลาดเอียงที่สุดนะครับ จะไม่เหมือนบ่อน้ำข้างหน้าแล้วก็บ่อน้ำข้างหลังนะครับ อาจจะดูชันหน่อยนะครับ ตรงนั้นจะโฟกัสนำดินขึ้นมาทำโคกให้เยอะขึ้น แต่บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็คือจะ เป็นลานกิจกรรมนะครับ เป็นพื้นที่รับชมวิวภูเขา แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเดินจัดกิจกรรมรอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำแคมปิ้งรอบพื้นที่บ่อได้นะครับ อนาคตเจ้าของที่ต้องการที่จะ ทำตรงนี้เป็นพื้นที่คาเฟ่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวจุดถ่ายรูปนะครับ ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ดู slope ลาดเอียงเป็นพิเศษนะครับ เพื่อจะลดการหวาดเสียวในส่วนของการทำกิจกรรมขอบขอบบ่อนะครับ การขุดแบบนี้ข้อดีก็คือมันจะไม่พังทลายง่ายนะครับ มันจะไม่หวาดเสียว แต่ข้อเสียก็คือจะ slope ลาดเอียงเนี่ยมันจะเสียพื้นที่นะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้อาจจะดูอ้วนๆกว้างๆหน่อยนะครับมันก็จะ ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยเลยนะครับสำหรับบ่อน้ำรูปทรงหัวใจตรงนี้นะครับ ครับผมถัดจากบ่อน้ำหัวใจนะครับ เราก็จะขุดดินขึ้นมาทำคันล้อมที่นี่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรถึง 8 เมตรเลยนะ สามารถที่จะทำศาลาริมน้ำนะครับ หรือว่าขับรถรอบพื้นที่ได้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับ ดินจากคลองไส้ไก่ที่เราต้องขุดนะครับ ต้องขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ลิงก์ เชื่อมต่อบ่อหน้าและก็บ่อหลังนะครับแล้วก็ได้ดินจากการขุดคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับไปทำคันล้อมที่ฝั่งนู้นนะนี่นะครับความกว้างของคันล้อมที่ฝั่งนู้นจะอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับเห็นไหมฮะการขุดออกแบบพื้นที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับว่า ราคางานมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขุดถมใกล้ๆที่เราขุดราคามันก็จะถูกลงแต่ถ้าขุดข้างหลังแล้วต้องทอยดินไปถมข้างหน้าเรทราคาก็ต้องสูงขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องจักรหลายตัวเช่นรถไถรถบรรทุกนะครับบุคลากรที่เพิ่มขึ้นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นนะครับคือการขุดแบบนี้ออกแบบแบบนี้นะครับข้อดีคือน้ำจะลิงก์หากันนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ โอบล้อมไปด้วยในส่วนของน้ำนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ ครับผมก็จะพามาชมจุดสุดท้ายของพื้นที่นะครับก็คือจะเป็นพื้นที่บ่อน้ำด้านหลังนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นจุด รับน้ำหลังสุดของพื้นที่นะครับเราจะขุดบ่อน้ำโมเดลรูปทรง freeform นะครับมีที่อ้วนที่แคบที่ลึกนะครับแล้วมีเกาะเล็กๆนะครับที่อยู่โอบล้อมในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำนะครับเป็นเกาะเล็กๆนะตรงนี้นี่ครับถือว่าเป็นโมเดลที่สวยนะครับสามารถที่จะทำศาลาริมน้ำนะครับ จุดชมวิวนะครับแล้วก็พื้นที่ขอบขอบบ่อเนี่ยเรายังมีคันล้อมกว้างอยู่ที่ 6-7 เมตรเลยนะที่สามารถที่จะขับรถรอบพื้นที่สามารถที่จะนำกระต๊อบหรือสามารถที่จะนำ ที่พักโฮมสเตย์นะครับมาไว้ขอบขอบบ่อได้นะครับข้างหลังนะครับก็จะเป็นวิวสวยๆที่ตะวันออกเนี่ยเราจะเห็นที่ตะวันออกเนี่ยจะเห็นผ่านภูเขาลูกนี้เลยเป็นลูกที่ใหญ่นะครับที่ตะวันตกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นต้นทุนของพื้นที่นะครับที่ มีวิวเขาสวยๆนะครับแล้วก็รับลมเย็นลมร้อนตรงนี้ได้เต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของทิศตะวันตกนะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้นะ เราเลยต้องขุดคลองฝั่งนี้นะครับโอบล้อมในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เพื่อจะ ลด ลมร้อนที่จะมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ผ่านคลองไส้ไก่ที่เป็นน้ำนะครับก่อนที่จะถึงตัวโคกตรงนี้นะครับทำให้พื้นที่โคกเนี่ยจะร่มเย็นมากยิ่งขึ้นอันนี้เราเลยต้องไปออกแบบให้คลองไส้ไก่ไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับถ้าเราออกแบบฝั่งนี้คลองไส้ไก่ลมร้อนมาฝั่งนี้นะครับส่งผลกระทบในเรื่องของลมร้อนเข้ามาในตัวโคกนะครับเราเลยออกแบบขุดคลองไส้ไก่ฝั่งนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการออกแบบด้วยนะครับครับผมก็จะพามาชมในส่วนของ บ่อน้ำข้างหลังตรงนี้นะครับบ่อน้ำตรงนี้นะครับที่จริงเรามีโปรเจกต์ที่จะ ทำเป็นสะดือน้ำธนาคารน้ำใต้ดินอยู่นะแต่ความเป็นจริงคือตรงนี้จะเป็นชั้นหินดินดานสังเกตได้เลยว่าดินข้างล่างนะครับจะเป็นดินสีแดงๆนะครับไม่สามารถที่จะ เจาะสะดือให้ลึกลงไปอีก 5 6 7 เมตรได้อีกนะครับ ทำให้บ่อของเราเนี่ยจะสุดได้อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับคือเราจะเจาะเป็น6เป็น7 เมตรไม่ได้นะครับเพราะว่าดินจะเป็นดินที่แข็งเป็นดินดานแล้วก็เป็นดินอุ้มน้ำอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเติมน้ำได้เลยน้ำจะไม่ระเหยแห้งนะครับเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า ตรงไหนก็จะทำธนาคารน้ำได้ ตรงไหนก็จะทำสะดือน้ำได้นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ ความแข็งของดินนะครับ บางที่ขุดได้ลึก บางที่ขุดได้ตื้น บางที่เป็นหิน บางที่เป็นทรายถล่มทรายขี้เป็ดนะครับ ต้นทุนพื้นที่สภาพภูมิพื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ น้ำจะออกไม่ออกก็เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าขุดตรงไหนน้ำจะออกนะ บางพื้นที่น้ำซึม บางพื้นที่น้ำไม่ซึม บางพื้นที่ดินไม่อุ้มน้ำก็มี บางพื้นที่ดินอุ้มน้ำดินดี ดินไม่ดี แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะ ขุดสลับหน้าดิน ทุกตารางเมตรที่เราขุดนะครับ สังเกตเลยว่าแปลงของเราจะไม่มีดินสีแดงเลยนะ บ่อน้ำเนี่ยนะครับ ดินข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินสีแดงนะ แต่ดินสีแดงเนี่ยเราจะเก็บไว้ข้างล่าง แล้วเอาหน้าดินเนี่ยมาโปะไว้ข้างบนคืนนะครับ สังเกตแล้วว่าทั้งแปลงเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย นี่คือวิธีการทำงานนะครับ สลับดินมิกดินไปในตัวนะครับ เพื่อให้เจ้าของที่เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ครับผมก็จะพามาชมนะครับจุดสุดท้ายของพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ก็คือจะเป็นพื้นที่โคกที่มีขนาดใหญ่นะ รวมๆแล้วประมาณเกือบ 3 งานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเจ้าของที่ต้องการที่จะทำเป็นที่พักอาศัยบ้านนะครับ หรือว่าเป็นจุด ที่พักอาศัยของเจ้าของที่นะครับ ก็จะติดกับบ่อน้ำด้านหลังนะครับ บ่อน้ำด้านหลังเนี่ยนะครับที่เราขุดดินตรงนี้นะครับ ก็คือต้องการที่จะนำดินมาเสริมตรงนี้แหละนะครับ จะนำดินทำคันล้อมนำดินทำโคกนะครับ แล้วก็ นำดินทำ เกาะเล็กๆนะครับศาลาริมน้ำตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลสวยๆนะ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำที่สวยเลยทีเดียวนะครับ มี ที่อ้วนนะครับ ที่แคบ นะครับ ที่ลึกที่ตื้นนะครับ แล้วก็มีโมเดลสวยๆ มีเกาะ ริมน้ำนะครับ โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะทำที่พัก โฮมสเตย์นะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ ตรงนี้ ก็เลยเราต้องขุดบ่อข้างหลังเนี่ยทำคอนล้อมให้ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่สามารถที่จะตั้งศาลาริมน้ำได้ทำโฮมสเตย์ริมน้ำได้นะครับ แล้วก็เป็นจุด ชมวิวนะครับ ภูเขาสวยๆตรงนี้นะครับทิศตะวันออกจะอยู่ฝั่งนี้นะทิศตะวันตกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะมองวิวได้หมดเลยนะครับ เมื่อตะวันขึ้นนะครับ หรือว่าทิศตะวันตกเนี่ยก็จะเห็นวิวสวยๆเลยนะครับ จาก ดวงอาทิตย์นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบพื้นที่ได้ลงตัวมากเลยนะครับครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับแปลงบ้านสวนนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับพิกัดอยู่ที่ ตำบลแก่งคล้ออำเภอแก่งคล้อจังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ที่บ้านโนนสะอาดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าเก็บโมเดลตรงนี้นะครับ เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่ปรึกษาสอบถามทางเรายินดีนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี QR Code ไลน์เบอร์โทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมขอบคุณกับการติดตามรับชม สวัสดีครับ